โอ้ยมาละ
เคยเชื่อซ้
มาละปีนผู้ไปได้นักทอกเกอร์
ย่ออย่างยาแล้วแต่ผ่านนี่เนาะ
ำพาเกือบล้มอันนี้
เซ็ตสัมจูดหายแล้วควันกุ้มมาแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ นอนรับ
อยากงับงับมาก เอออยู่วะแล้วถ้ามือมัน มันบอกมา ตบหินได้ ไปกันขอว่าเอาประเดี๋ยวเหรอ
ก็มากินเท่านั้นแล้ว อาหารดีวันนี้เถอะ
อ๋อ
จักดีบ่ดีจน อาญะอยู่
บอลลายบอลนู้น
จักมันนั่นคืออะไรที่มึงตัวนี้เหรอ
สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องนะ วันนี้สีขึ้นป่าทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้นี่ สีไปนำในพานผ้าทุกคน ไปกินแล่นนำในพานผ้านะวันนี้นี่ ไปกับมัน บ่อท่อนบ่อท่อนแล้วก็ในพานผ้าแล้วก็ไอ้ไม้เพิ่นขึ้นมาแต่ บ้านดงดักขามเพิ่นนะและบ่อม่อนนี่เพิ่นสิบ่ได้ไปนะ เด้ ออกมาเลยพู เพิ่นจะไปที่เด้อเด้มาเลยน้ำลังยืดๆนี่ บ่ม่อนนี่เพิ่นบ่ได้ไปนำทุกคนเนี่ยบ่าวผู้ไทยก็บ่ได้ไปนำนะบ่ครบทีมสำรอบนี้เนี่ย ไปทอบ่ท่อนทุกคนเนี่ย บ่ม่อนก็ออกมาแล้วเพิ่นจะไปเชื่อก็นั่นก็ ห้อย ไปใช้เลย สิไปใช้ เออหมาโลมาอยู่นำเฮาเฮ้ย บ่ได้ไปกินแล่นน้ำในพานผ้านะ ไปกินแล่นน้ำในพานผ้า <laughs> บริวารลายแท้
ฮะ
บริวารลายแท้
เออ
แล่นน้ำหลังยืน
ไปดิสบายดิไปแล้ว
ไปไปเชื่อมือนี้
ไปด่านไปแล้วไปด่าน
ด่านบ้านเฮาวะ
ไปโยมา ไป
เอามาไปไล่แล่น ไป
ลองมึงนะ
ไปกินไปไปกินแล่นน้ำในพานผ้านะ
เอาฮะ
กินแล่นน้ำในพานผ้านะ
ไปก่อน
<laughs> ไปปะ เดี๋ยวเฮาไปโซนอบอทอนอยู่เนอร์นี่ทุกคนเลยแล้วก็สีไปเลยนะเพราะว่าทีมงานเฮาก็โทรเอาอยู่นะเขามาฮอดแต่มื้อเช้านี่
สั่งเลย
ไปทุกคนลุยเลยบัดนี้
ไปเรื่อยๆคน
ไปลุย
สบายดีทุกคน
เต็นก็
เอาเนาะ
ย่างพอได้สั่งครับเอายังยังข้าวเบิ้งอยู่ไหน ข้าวเบิ้งกับข้าวนะมันราคาราคานะเขานะ
ไปกินแล่นไปกินแล่น
บาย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 
กินแล่น
โอ้ยเฮาสิเอาเล่นนี่นะ
เออ
สมาชิกสี่ตัว
ไปกินแล่นน้ำในพานผ้าได้ อ่ะ เดี๋ยวเดินทางแล้วทุกคนเลย ไปบ้านในพานผ้าพวกนะ บ้านนั่งหิวทุกคนเลย ไม่ได้ไกลไปเลยนะเดินทางไปก็ ผ่านบ้านต้นเพิงเลยก็ฮอดบ้านหน้าปากค่าแล้วก็ฮอดบ้านนางงิ้ว ติดต่อกันอยู่ฮะเลยทุกคนเลย ไปกับบอทอนทุกคน บอมอนละเพิ่นบ่ได้ไปนะ เพิ่นสิเอามาบักโลเพิ่นขึ้นไปทั้งด่านบ้านพระเจ้า หากินแล่นทุกคนเลย หากินแล่นน้ำในพันผ้าก็ เมื่ออันช่วงหลังนี่ก็ เมื่อวานนี่จะดอกงานดองทุกคนงานดองอัน ลูกสาวบ่าวผู้ไทย วิทย์งานดองแล้วก็สิพากันขึ้นป่านะวันนี้นะ อันหน้าอันตาต้องโจรเนาะ อ่ะลุยลุย
เดี๋ยวมาสิเห็นได้
ลุยลุย เส้นทางก็สบายทุกคนเลย พระเจ้าอ่าเอ็ดไม่นะ เส้นทางเอ็ดไปฮอดบ้านนายอนโบ เล้ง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  โอ้โหโอ้ย ไปไปไป โอ้สบายดีสบายดี
สวัสดี
ดี
สวัสดี
อ่าสวัสดี
<laughs> เอาในพัน
พานศิลป์
เห็นเห็นบอล คลิปบอมอนเอาลงเลยเห็นบ่
เห็นเลยไหม โคตรตลก
ผ่านจัดหนักขนาดเนาะ
คลิปหลุดแล้ว
บอมอนเผากันแล้ว
บ่สินซ้ำเดียวกับ
เพิ่นเพิ่น
ไว้คู่หาไว้คู่
<laughs> เพิ่นไม่ได้มาแล้วบอมอนวันนี้เลย เอามาฮอดเฮิรนในพานแล้ววันนี้ทุกคนเลย เดี๋ยวอีกจังเล็กจังน้อยก็สิได้พากันไปแล้วนะ
กำลังตั้ง
เอาเอา
นี่นี่เบื้องนี้ โตนทางนี่
เออเพิ่นสิตั้งสอง
ทาง ทางของ
ตั้ง
เนาะ
ของใหม่
สองสองไม้ได้
เออในพานใช่ในพานม่านใช่มันก็ได้นะ
โอ้ พี่เหลือเลย อ่าผ่านไม้สาย พี ซี พี บ่ได้มีธรรมดา
เออผ่าน <laughs> ผ่านไม่สายพี่สิพี่
ฝากเด้อฝากสองทุกคน
อันเอาไปนะบ่อันนี้ก็
สองยังบ่ทันได้
ไป
ไปนะบ่
มีคลิปลงเลย
เอาไปแล้วนุย
ปลาสองไปก่อนเลยเนาะ
อ่า
เออท่านมี
ทันได้มีคลิปลงเลยฟ้าไว้ก่อนนะ
เออ
แต่ว่าค้นหาค้นหาสองบ่เห็นนะเฮาบ่ทันได้มีคลิปลง
ซื้อไม่ปะ
บ๊อบ
เห็นเขาลงคลิปหนึ่งสองคลิปไปแล้วจะเห็น
โอ้ลงคลิปหนึง
มามาทุกคน กินข้าวก่อนจังพากันไปนะ
ในข้างกับผีเปิดลงโดดอยู่ทุกคน
เนี่ยนี่ก็อันเฮลโล
ข้าวผัด
ข้าวผัดกับข้าวกินกิน
ข้าวผัดแล้วก็อาหารดี
กินข้าว
ซีนหมู
กินข้าวผัดกับข้าวเหนียว
อืม ซีนหมู
<laughs> เฮ็ดได้แล้ว
อันนี้ลาบหมู ข้าวป้ายันพอแจ้ว
เออ ยัน บ่บ่มาบ่มากินแล่นน้ำเจ้านี่เนี่ยรอบนี้
บ่ยานปานใด
อืมเนาะป้าท้องไปเนาะ
<laughs> หากินก้อยแล่นน้ำเจ้าได้
ปะทองไว้บ่
หวังสูงอีแล้วบ่สิน
บ่ยานปานใด พานกน้อยก็มาเนาะชิน พานกน้อยมาบ่ยานนะ
รถเพิ่นว่าน้อยตัวซื้อเอานี่นะ
บ่ฮักเฮ้ย ว่าจะไปเป็นแว่นมันกับมัน อันนั้นอยู่นี่ เลอะถามเมืองสางไม่มีบ้างอ่ะ มาแต่งงาน
แต่หงจะแล้วเด้
นั่นแหละตัวหงนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวเฮ้ยมันนั่นแหละ ถามได้มันนั่นแสนปลายเหมือนกันนะ ถามว่าเป้งเฮ้ยนะแม่วะ
รถเฮาซื้อมาใหม่มุ่งผ้าลุยไปตามมันย้อน
มาเครื่องของเรียบร้อย
ได้เวอร์ไปเฮา
เอ้าในผ่านเต็มสุด <laughs> เสื้อคอมแบกนะ
เนาะ
โอ้
เชื่อ เชื่อลองเบิ่ง เอฟ ซี บ่เชื่อเธอก็บูดเบิ่งเอาตีนลูนวันนี้นะ
ดึกเดี๋ยวผ่าน
โอ้ยมาละ
บ่เคยเชื่อซ้ำ
มาละปีนผู้ไปได้นักท็อกเกอร์
อืม
ไหล
ย่อยันยาแล้วเดี๋ยวผ่านนี่เนาะ
เลน พาเกือบล้มวันนี้
แลนไหลเนื้อมีท่านแล้ว
หนักแค่ไหนฮะ
เออ
โอ้
หนักแค่ไหน
แตะบ่นี่
โอ้
ล้มมั้ง
เอาไปเอามาโพสทิมบัดนี้
บ่ไหวทุกคน บ่ไหวอะไรบ่เคย
ยางห้องมึงสองห้องบดแล้ววะ
เออ มันบ่รอดได้นี่นะ
ก็อย่าว่าอย่าเซอร์ไปแลนอยู่ตะดกพุ่นนะ
โอ้ยบัดมาแล้วเฮาเล่นนี่มันไปบ่ได้นี่นะเราบ่ทันหมู่นะ บ่ได้ บ่ถนัด
โอ้ทางนี้ก็
เอาไว้ถือกับอีแตะคือเก่า
ลุยเลยเนาะ เบิ่งเอาเอิกมันถูน คลิกคลิกจับ
ถือกับอีแตะคือเก่า
ขอโทษแล้วไปก่อนมาได้เลยนะ
อ๋อเมนลีนเด้
ซัมเมนโตทอ
ควันเฮ้ย
วันนี้ต้องรีบเปลี่ยนแบรนด์นะมาทอน
ไม่บุกเบิ้มไปน้ำมาได้ ไปพากันอ้อเดินทางวันนี้ทุกคน
ไปไป
คอยไปเสาเอามาพร้อม เอามา มังนุ้ยไปนำ
ยิ้มซิเลย
ฮะ
ยิ้มนะครับ
จังไรมีท่านเอามาบ่ซะ
เดี๋ยวเฮากลับไปเบิ่ง
เออ เอ ไปไปแลนแลนสู้ แลนแลนแลน นี่ รอบนี้นี่บอกครบทีมซ้ำทุกคนเลย คาดอันบอมอนกับบอผู้ไทยนะ บอมอนกับโซ่และเพิ่นบอมาทุกคนเลย เพิ่นสิขึ้นทางบ้านนั่นผู้เจ้านะ ห้อยเก็บเอายังเลยนะ เก็บเอายังเลย เอ้าพี่ลึกรถนี่ก็เหม็นควันนี่เนาะ เฮ็ดแผลเดี๋ยวแล้วนี่ เอาไปไปไว้รถนี้เบรก ต่ำก้นได้เหรอ โอ้อยู่ป่านี่ฝนตกแห้งทุกคนเลย ฝนตกแห้งน้ำจนอ่างกลางทางนะ ในพานเพิ่นยังบ่ทันมาเลยทุกคนเลยขึ้นไปเอามา ขึ้นไปเอามาอีพิมพ์นะ ตัวนี้นี่สิเป็นอัน บ้านหางทุกคน บ้านหางบ้านนางงิ้วหางทุกคน เมื่อก่อนนี่ก็เฮิรนของนายพานผ้าเพิ่นก็อยู่พีแหละ แต่ว่าเขาย้ายเข้าไปเนอร์พนเดียวนี้นะ แต่ก็นี่เขายุอ้อมมาอยู่พีแหละ บ้านหางนะบอนนี้นี่ เคสใช้ได้ทุกคนนะกลางคืนมาทั้งมีแสงมีพี่เลยนะ อยู่ในบ้านหางนี่นะ มีแสงไฟแสงวานนั่นแหละแสงวานแสงผีโพงกันนะ บ้านหางสิเห็นทรงล่างๆก็สิเห็นรถในผ่านผ้าเพิ่นมาถ่ายมารีวิวให้เบิ่ง เฮิรนเขาเจ้าก็ยังบ่ทันมางได้เฮิรนเฮิรนหางของเขาเจ้านะ ยังมีแต่หลังบางใหญ่บางใหญ่นึงนะ กกมะพร้าวก็หลายผมทุกคนเลย กกมะพร้าวกกงิ้ว เสร็จสำจูดหายแล้วควันกุ้มมาแล้ววันนี้ <laughs> โอ้
บินเลยทุกคนเอ้ย
รถผลควันทุกคน <laughs> ออกมาฮอดกลางด้านแล้ววันนี้นะ จักในพานเพิ่นสิพาไปนอนบอลเลอร์ดอก อยู่อันลงไปโห้ยพอแล้วเพิ่นว่านะ มากะมาครบทีมทุกคนเลย พาไปไล่แล่นรอบนี้นะฝนลงแล้ว ฝนตกไหมแล่นอ้อ แล้วก็เลยพามาไปในพานเพิ่นก็
ตอนนี้วะ
อ่ะ มาฮอดบอลจอดรถบัดนี้ทุกคนเลย แล้วก็สิพากันเอาเคิงลงไปนอนอยู่ห้วยพุ่น
มานี่เลยปะ
เออตอนนี้
กวาดเบือตองอ้อมกวาดเบือตองอ้อสิยันไฟไหม้ป่าน ฝนตกไหม้บ่ย่านเนาะมันมีล่ามเนาะ
ไปลำป่า
ไป บัดนี้เดี๋ยวสิ
ยังดีเบิ่มเลยนะ
พากันเอาเคิงลงไปนอนอยู่ห้วยทุกคน
เบิ่มตาย
ยุ่งไรก้อนบ่เนาะ
เด้นี่แล่นไปก้อนอยู่
แดนมาก้อนแล้วเบิ่มได้
เออ
แดนมาก้อนแล้ว
น้องมาจะตัวก่อนสี่ปะ
สมาธิเยอะมัน
มาซี่โต เอ้าพี่เหลือนี่ เหลือแลนนี่
เลย
มาควัดเนาะ บ่จะมีพี่เหลือแลนเด้
หมาท่าแก้ว
มามามา
อืม
ผีคนง่ายอย่างนี้เนาะ
เออเนาะ
นอนรับมันร้อน
อยากงับงับมากแล้วก็
แล้วปัดห้อยคนรุ่นลูกเธอนี้
เอออยู่วะแล้วถ้าหมูมัน มันบอกมาหากิน หมูมาย้ำ
ห่วย มันเลิกแท้
ฮะ
<laughs> เลิกแต่คือมาตอนนั้นไม่ได้เลิกไปเลย
อ่า นั่นมาดูเลยนะ จำได้แล้วบักสิน บักสินมาเธอแล้วนี่คือบ่หลายเที่ย เที่ยหนึ่ง
มา เธอนึงมาบอนนี้
บ่นี้
มาไล่หมูน้ำไทยในย้อนตอนนั้นดิ
อืม
มาโหหมูไทยในย้อน พาพากันเลาะห้วยขึ้นทุกคนเลย หาน พักบอล มันเป็นโฮมแน่นะ บอลนี้แล้วมันขี้หลาย ลงมาหอดห้วยละ ห้วยนี่บ่เจ้าได้เฮนะบ่พะ
บ่ได้ โอ้ยหนึ่งอีก
ห้วยหนึ่งอี
โอ้ยแหน่โตโอ้ยนี่เจ้า
เออ
เออคนหัวนะ
นี่ทำผล
นี่บ่ บ่มันก็ บ่
ลายจะได้ปรากฏลอย
ถ้าก็ได้ได้นี่นะ
ลอยริ้วลอยริ้วสิ
เนาะ
หลายป้องเนาะเออสาก็ได้นะสำนี้
มันเป็นถ้ำเหิงเข้าไปได้
เด้ บ่ เยาเบ็ดทะในหาด
มันเป็นถ้ำเข้าไปเนิบ
ถือบ่ บังลั่น
ในห้างเขาตั้งแต่หึงนี่มัน บ่ทื่อบ่เอ้ย
ทำปรากฏ นี่แหละ บ่ นี่ไอ้ไม้ ถูกดูนี่เออ คักอยู่ ป้อยอดผักนี่ก็เนาะ
เอายามไหนก็ได้
เก็บมายามเลิกก็ได้ดอก อยู่กลางห้วยนี่
มาเฮาไปเชื่อมันมีได้ก็คือมัน บ่ล่มเนี่ยมันเป็นทั้ง
บ่ได้ก็หมากเข้าไม่ได้ใช่มั้ยเนาะ
เป็นเลิกทั้งมันก็เป็นที่เห็นเฮิงเป็นที่เห็นมายูที่ชบเธอเฮอยู่นั่นนี่
โอ
ค้นก็ยังเอาเอาไม่ได้เฮ็ด
ลมนะลมเฮเนาะพอดีลมเฮบ่
อืม
บ่ลมมันมีทางเข้าตัวอื่นนี่
มันพอดี แบบมันเป็นพึ่งมาเฮาไปนะบอนเฮอยู่เพราะมันห้อมเฮาห้อมไป
อ๋อ
เป็นห้อมแล้วมันเป็นพึ่งไปบอนเฮอยู่
ตัดไม่ไม่ได้ตัดไม้พังบ่
มันเอาเอาเอาขนาดเอาไม้เฮาก็ยังมีได้
อ้าวมาฮอดบอลอยู่บอลเศร้าแล้วทุกคนเลย นี่ พักอยู่กลางห้วยเลย น้ำก็แห้งหมดเลยเด้ ยังเป็นบางบ่อนนะ น้ำกินก็เอาอยู่ในห้วยนี่แหละหมาก็ลงแมบ เบิ่งเอา น้ำสวาหมาผ่าน
ของมักเลยเนาะ
มาหาดังไฟอันต้มไม่อีกก้อนทุกคนเลย ข้าวกินน้ำยาจังเอาไป ยิงนกออกมาให้ทุกคนในพานเพราะว่ามีอัน นกกินมาให้สามก๊กนะมาให้เป็น พอดีรอบนี้ก็อายเพิ่นมานำแล้วก็ ซี พี ซี เนี่ย จำสิเอานก
มันสิเข้าห้อยกันอยู่แล้ว
<laughs> เออ มาตัดเอาไม้ก่อนทุกคนนะ ไม้รอบนี้ก็บ่ได้เอาหม้อมานำมีแต่เอาใส่กระบังนี่แหละ ไม้กระโตนอยู่เต็มห้วยอยู่นะ มีแต่ลำใหญ่ๆ ตัวเครื่องยาวอันนี้ให้ลูกพังโอ้เอาไปได้
จักทนบ่ทนเฮาก็บ่ฮู้
ตัดลูก
คิดว่า คิดได้อยู่เฮาก็
ไม่ใช่ตอนนี้เนาะ
หุ่งแล้วเดี๋ยว
ผมแต่มันมีเป็นแต่เปิดได้ยังเปิงแบต ประหยัดแบตไปซ่าทีลืม
ของมาละ นู่น อันนั้นอยู่ที่ใส่ย่อย
เนี่ยอยู่นี่กันนี่
ชอบเมื่อนี้ยันหน้าเป็นเกาหลีอยู่นี่เนาะ
เล่นแซงเนี่ย
เป็นหน้าเกาหลีโลดกินแต่มาม่าน
เราต้องตุนอาหาร
หึเสียงพระดังเฮ้ย
ว่าแล้วอะไร
มันดังเนาะ
มีข้ามมาสนใช่ปะ
การอึ่งเลยฝนตกนี่เชียว
มีข้ามมาสนใช่ปะ
เด้ทำแบบนี้เด้
โอ้สนเอาเลยตะก้นกับใครได้นะบ่
เขิงอย่าเป๊ะระยะนะคนนะแก้ชงผ้าเด็บแก้ชงผีเปิดกุ้งโดดอยู่ก็ได้นะ
อ๋อ
คะแนนมีบอลไว้เขิง
ถ่ายตัวแกชงได้
ต้มต่างหากก็ได้
นำน้อย
ต้มมังไหมน้ำต้มผักเท่านั้นนะ เพราะมันเติม
มีหยังคือเต็มเลยนี่มันสิโพดจังได๋อันนี้ มีเต็มล่ะ ยำๆ
เอา น้ำเต็ม
โอ้ยหล่นเลย ได้แหละพอละอืมโอเค
เพเนาะ อ๋อไฟท่านติดช้ำดังตะหึง
คุยเลยดิ
อะไร
ตัวนั้นเนาะ
แล้วแต่คุณ
มันบอกคนบุกบุกมาบ่เฮ้ยน้ำ
หนูลงเลย หนูลงเลย
น้ำมันบ่น้อยเพิ่นบ่เนาะ ต้มต่างหากบ่ ถ้าน้ำมันน้อยแต่ก็เขาก็เอาน้ำเอาน้ำต้มผักใช่ โอ้ยโยโยโย
งั้นบอกเอาไว้วิธีเล่น
ตบหินได้ไหม
พากันต้มมี่ทุกคนต้มมี่กินข้าวง่ายนะ แล้วก็โละผักบะท่อน
สิบเอ็ดสิบสอง
สั้นๆมันมันมีร้อยนะ
จะน้อยสิบสามสี่หาออกมาอีก
ไล่ลึกๆเออเราไล่ตาม
นั่นไม่ได้
โตเดี๋ยวพี่มันเชื่อมเลยเฮ้ย
กล้องโทรศัพท์ดีกว่า
เฮ้ยสู้
ได้ชินเป็นตาย่อไฟแล้วนี่
มันหวานไว้เลย
ไม่ใช่หรอ เนี่ยไฟ
ผมให้ไปซับโยมใช่ไหม
พุ่งอยู่ไหน
ผมเรียกนะใช่ไหมเออเธอว่างมาจริงๆ
จะเลิกสคริปต์อันสำหรับตั้งนกไฟขึ้น
อืม
บ่มี
เคสยางเขาบ่ได้เอาใส่
เราไฟเนี่ยเขาเขา
เป็นยางนะ
มันมันเป็นจับด้วยฮะเลยนะนะมีมีมีดิ
มาพอบ่ ถือมาพอเถอะถือมีเลย
อืม
ถือมาให้ให้
มันโมเมนต์เทสของมัน
นี่ครับอยู่ในใส่
เพื่อนดีได้ใช่ไหม
นี่ใส่ใส่ใส่ที่เราจะได้
เอ็ดรูดนี่จะหมดเลย
บ่ได้กิน
โห เบาท้องว่างเลยเนาะ เสิร์ฟมาสองบ้างแล้วเว้ย
ไทย บางสินรับเคราะห์รับโทษแล้วก็ไทยลงโทษไปหาอันกินมากเท่านั้น
โอ้ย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 ตาแนมจะทางนี้ได้
เอาผ้าทางลม
ฟ้าทองไว้กับกระบังตัวนี้ได้ป่ะ ผมว่าเอาประเดี๋ยวเหรอ
ฮอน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 
หอนบ่ปลาอันปลูอยู่นะ
มันคุย
ฮะ
หาหาประตองเขาแน่นอน
ฮะ ตัวตองวะ
หาประตองเขาแน่
โอ้
โอ้
โอ้ต้องลากสิบุมีน้ำเลยเอาน้ำมันอ้อนะ
ทำเฮารอบก้อนนะ
หมดแล้ว
เอาน้ำต้มนะนะ
ท่อตามท่อซัดกันลากออกมาเฮจนหมด
คิดว่านะ
หมดเลย
ใส่มือเลยนะบังนะใส่มือเลยนะ
ฮะ
โอ้โหไปจ้า
<laughs>
โอเคเฮ้ยอันโลพักนะเมื่อเอาน้ำเอาน้ำโลพักมาโลรถ
เดี๋ยวนี้บง
โอเค
เอามาเครื่องปรุงมาแบบนี้
อ๋อตัว ดึกขนาดเนาะ
เครื่องปรุงเนาะ
อาหารสไตล์อินเดีย
เอาอาหารสไตล์อินเดียของสูตรของพ่อชินมาใส่มัน
กิน
ตัวนี้เขาก็เชื่อหนึ่ง
ตัวนี้นะ
โย่
โอ้
ไม่ไม่
เยอะเนี่ย
<laughs> หมายแตะ
เอาอ้อไม่
ยินเด้ อ๋อตกเจอเจอลบเลยเติบ
จำปืนนั้นจำปืนนั่นยิงนะ จำปืนล่มยิง
ถ้าปืนล่มบ่ได้เชิญเก็บเสียงเนาะ
บ่ได้หลังก็นี่อีกปืนล่มไม่ใช่เก็บเสียง
ตัวนี้เชื่อ มันอีก มาเชื่อมันอีก
ปืนล่มยิงทึกไม่อันนี้กับหลังซ้ำนี่แหละ
แต่มันมันคือ
โอ้เฮ้เฮ้เฮ้
ตัวนั้นท่านได้เชื่อได้มั่นได้
เชื่อปะท่านได้เชื่อปะ
อืมตัวนี้นะเชื่อตัวนี้นะเชื่อถุงนึงนะ
นำมีหอนแล้วไม่มีเปิดแล้ว
นะพอละพอละ หลายอัน นั่นหลายบ่แซ่บเลยมีซื่อ
เนี่ยทางนี้ท่านได้เขาล้นเลยสิ บัดกินกับติตักห้ามพูนห้ามพีและซีมเบิ่งเพราะว่าเครื่องปรุงมีเสมอกัน
เอาอัน นี่ตัวนี้ไปใส่ตัวนี้
เอาตัวนี้แหละไปใส่ตัวนั้น
พร้อมกัน
<laughs> อาหารอยู่ตรงหน้าพาคว่ำสมอง
พร้อมก็บ่กินเท่านั้นแล้ว
หวานเลยเนาะ
อาหารดีวันนี้เถอะ
อ๋อตัว
จักดีบ่ดีจน อาญะอยู่
โอเคสดบัดนี้
สุดยอดเนาะ
ใช้บง
บงของนายพรานล่ะ
ดูถงเขาก็
มามามาบัดนี้ เอาสินายนายได้ดู อาหารบ่แซ่บกันนายมันกิน โอ้เป็นแต่คักเนาะพี่เนาะ
โอ้ยหมอน้อยเอ็ดบงนี่ก็เอ็ด
ซอด
<laughs> เอ็ดบงสดนี่
เดี๋ยวนะมันคือว่าน้ำไม่เดียวนึง
ไม่มีโทน ไม่มีโทนน้อย บอลลายบอลน้อย
จักมันน้ำสิล่ะที่มึงตัวนี้เหรอ
เผ็ดบ่เผ็ด
อ่า
ลองดู
อืมนี่ก็
ขับปุนคุยกับปีด้วยเนาะ
ตัวเลยชม
มีส้ม
<laughs> หน้าตอนนี้ท่านได้ล้นเลยนะ
อืม
มันคือปรุง
เพราะว่าเพลงมันน้ำใหญ่เลย
เฮ็ดในพานยกบังมาเนี่ย
เป็นบังแล้วมาผ่านเนาะผ่านยกบังแล้ว
ที่ได้ บัง
<laughs> ยกกระปางไม้นะ อ๋อขี้โง่ได้ยุ่งมาแรงนะ
อืม
ว่ายุ่ง
สูงไฟอูดเลย
อูดก็นอนไม่ได้แล้วหอนไป
เอานอนมื้อนั้นก็นอนอยู่โกนห้วยได้แต่ฝนมันไม่ได้ลง เอานอนเอามุ้งแค่อู้โกบโหเลย
ตักน้ำกิน
มันตีอัตโนมัติ
เอา กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ววันนี้ทุกคนเลย พักผ่อนจริงในจริงน้อยก็สิพากันออกไปหาอยู่หากินตอนรอบแรง แยกย้ายกันออกไป ก็พาไปทั้งเลิก
ผ้าบางสินขึ้นไปทางทิศเหนือ
เอามาไปหาแล่นตอนแรกเนาะฝนตกในนี่
เออ ตอนแรก
ส่งละลงเนี่ย เอาโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าตอนแรกไปแล้ว ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม
แหกหมาทำงานเนาะ
พบกันวิดีโอหน้าทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย